สวัสดีครับ ผมช่างใบบางบ่อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการทำงานนะครับ วันนี้เราจะมาวางแผนในเรื่องของงาน วางขีดพื้นนะครับ เพื่อวางรางนะครับ การวางรางก็คือ คอนเซปต์นะครับก็คือ ประตูนะครับทุกบานนะครับ มีทั้งหมดหกบานนี้นะครับ จะวิ่งบนรางนะครับ แล้วก็ บน ใต้รางนะครับ ใต้รางก็จะมีในเรื่องของงานวางท่อนะครับ เพื่อติดอุปกรณ์เซ็นเซอร์กันหนีบนะครับกันประตูชนรถเวลามีวัตถุหรือว่ามีรถวิ่งเข้าออกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเราก็จะกรีดยาวเลยครับกรีดยาวมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับและอีกฝั่งนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อ สื่อสารถึงกันนะครับ ภาษาง่ายๆ ภาษาช่างง่ายๆเลยนะครับ สื่อสารถึงกันเวลามีวัตถุนะครับ หรือมีคนเดินผ่านนะครับ ประตูก็จะหยุด ทำงานแล้วก็ถอยหลังนะครับ อ่านะครับ ฐานมอเตอร์ จะอยู่ ก่อนถึง จุดโค้งหรือว่าจุดเลี้ยวของประตูนะครับ มุมที่ประตูเลี้ยวนะครับ ก็จะมุมกว้างๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ประตูที่จะ ให้ให้มอเตอร์ทำงานนะครับ มันต้อง smooth นิดนึงนะครับ เราจะไม่ทำแบบว่าโค้งหักศอกไปเลยนะครับ เพราะยิ่งถ้ามีการทำให้เป็นโค้งหักศอกมาก ยิ่งยิ่งมุมมันมีการหักมากนะครับ การดันหรือว่าการผลักของมอเตอร์นะครับ มันจะไม่เหมือนแรงมือนะครับ มือเรายังรู้ว่า ตึงหรือว่า แข็งเกินไปนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ